สวัสดีครับผมพอดีเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมากแต่พอตอนเช้าเนี่ยท้องฟ้าก็เปิดสดใสนะครับก็ เพิ่งจัดการหญ้าอุโมงค์กล้วยเมื่อวานนี้เองนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตอุโมงค์ต้นกล้วยที่ปลูกแซมด้วยพยุงไทยให้ชมนะครับหลังปลูกได้ประมาณ1เดือนนี่แหละก็มีทั้งต้นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วก็มีการแตกยอดใหม่แตกใบใหม่ทุกต้นนะครับ สวยงาม นี่แสดงให้เห็นว่ารากมีการกระจายตัวได้ดีอันนี้คือรอดชัวร์แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วไม่ได้วางระบบน้ำนะครับปลูกแบบ อาศัยฝนฟ้าอากาศตามฤดูกาลนี่แหละการปลูกกล้วยเนี่ยนอกจากเราจะได้ผลผลิต แล้วเราจะได้ประโยชน์อีกมากมายเลยครับอย่างเช่นช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินช่วยเพิ่มออกซิเจนในดินเพราะว่ารากกล้วยเนี่ย มันมีการกระจายตัวไปได้ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ชอนชัยไปตามบริเวณผิวดินซึ่งดินบริเวณนี้นะครับมันจะมีไส้เดือนอาศัยอยู่เยอะมากเพราะว่าดินมีความร่วนซุยมีการกระจายตัวของรากกล้วยนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยแน่นเหมือนดินบริเวณสวนไผ่นะส่วนใหญ่แล้วไส้เดือนจะมาอาศัยอยู่มากนั่นหมายถึงมูลไส้เดือนในปริมาณที่มหาศาลจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ จะทำให้ดินบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับในอนาคตสามารถนำดินบริเวณนี้ไปใส่เป็นถุงเพาะชำได้นะครับซึ่งการปลูกกล้วยคลุมดินปลูกกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงแบบนี้เนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุที่ไม่มีวันหมดนะครับ อย่างเช่นใบกล้วยที่เราตัดลงมาเนี่ยก็มา กองรอบโคนต้นก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปต้นกล้วยก็เหมือนกันที่หมดรุ่นหมดเครือเนี่ยเราก็ตัดออกมาหั่น สับไว้บริเวณนี้ก็จะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินปลูกของเราแบบไม่มีวันสิ้นสุดเพราะว่ากล้วยเนี่ย ก็จะแตกหน่อแตกยอดออกมาใหม่โดยไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองครับการปลูกกล้วยเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินโดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับที่มีอากาศแห้งแล้งเนี่ยเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยมันจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบมากกว่า 90% เลยทีเดียวอันนี้ที่ผมปลูกไว้เนี่ยปลูกไว้เป็นไม้พี่เลี้ยงของต้นพยุงเล็กๆนะครับต้นนี้เลยนะครับก็มีไม้พยุงอยู่ไม่กี่ต้นก็ใช้ระยะห่างระหว่างต้นกล้วยเนี่ย4 เมตรนะครับแล้วก็เอาไม้พยุงต้นเล็กๆเนี่ยแซมไว้ตรงกลาง หนึ่งละช่วยคุมวัชพืชด้วยนะครับ เป็นการอนุบาลต้นกล้าเล็กเพื่อให้โตเร็วเพราะว่าไม้พยุงเนี่ยถ้าเราปลูกเดี่ยวๆโดดๆมันอาจจะโตช้านิดนึงแต่ถ้าเรามีไม้พี่เลี้ยง ซึ่งจะช่วยพรางแสงให้นิดนึงเนี่ยก็จะโตไวนะครับเหมือนหลายๆสวนในหลายโซนที่ผม เคยอัปเดตให้ชมนะครับพอไม้พยุงสูงปิดบังแสงของต้นกล้วยต้นกล้วยก็จะค่อยๆลีบเล็กลงไปแล้วก็กำจัดง่ายนั่นเองครับอันนี้คือการจัดสวนแบบ อิงตามธรรมชาตินะครับเพื่อให้ต้นไม้โตไวก่อนที่ไม้เศรษฐกิจพวกนี้จะโตเนี่ยเราก็ได้ผลผลิตจากกล้วยเนี่ยเยอะมากได้ปุ๋ยเยอะมาก นี่คือไอเดียการจัดสวนอีกรูปแบบหนึ่งนำมาอัปเดตให้ชม สวัสดีครับ